สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนนะฮะ เราอยู่กับการตีบอสเวอร์นะฮะ วันนี้เป็นมังกรขาวกันอีกแล้วนะฮะ หลังจากอาทิตย์ที่แล้วเราก็ตีกันได้ประมาณหนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูว่ารอบนี้เรายังจะทำผลงานได้โอเคเหมือนเดิมไหม นะครับ โดยเราจะเริ่มจากระดับง่ายเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งมังกรขาวเนี่ย speed อย่างที่บอก 400 นะครับ ถ้าเราเล่นทีมเพิ่ม cooldown เนี่ย เราจะต้องจิ้มมันก่อนให้ได้นะครับ จิ้มเพิ่ม cooldown ด้วยเสี่ยวก่อนให้ได้ นะครับ ซึ่งทีมที่ผมใช้เนี่ยมังกรขาวเนี่ยจะตีเป็นเวทนะฮะ เราเลยเอาเอสปาด้าไปกันนะฮะ เอสปาด้ามีกันเวทนะครับ ราเชลก็เอาไปลดโจมลด def นะฮะ เสี่ยวไปเพิ่ม cooldown อันนี้สำคัญมากฮะ
For the Master's will.
สำหรับทีมนี้นะครับ เอสเอาไปเพิ่ม damage ครับ เป็น boost ที่ไวที่สุดแล้วนะฮะ เดโลนก็แน่นอนครับ skill เดียวครับ เพราะว่าคือบางคนทำเซอินก็ใส่เซอินก็ได้ แต่ว่าถามว่าทำไมจะต้องใส่เดโลน เพราะว่า มังกรขาวบังคับเราจะต้องเพิ่ม cooldown ก่อน ดังนั้นเราจะต้องเพิ่ม speed ทีมเราให้มากกว่ามังกรขาวซึ่งมีอยู่ 400 นะฮะ ซึ่งทีมที่ผมใช้เนี่ยมีอยู่ 366 ดังนั้น mastery 85 ผมไม่จำเป็นจะต้องเซตอันนี้นะฮะ เพราะถ้าเซตอันนี้เนี่ยจะลดของมันแค่ 10% นะฮะ 366 แต่ต้องมาปรับอันนี้แทนนะฮะ เวล 30 เพิ่ม speed ให้อัศวินในทีมทั้งหมดตัวละ 10% นะฮะ จริงๆมันคือบวก 10 นะ ไม่ใช่ 10% นะ อันนี้เคยมีคน test แล้วนะ บวก 10 หมด ดังนั้นเนี่ย 366 ที่ผมรวมมา บวกอีก 50 เป็น 416 ก็เพียงพอแล้วนะสำหรับการที่เราจะได้ออก skill ก่อนนะฮะ จะเป็นเคสเดียวกับ arena นะ โดย skill ที่ผมเซตก็จะประมาณนี้แล้วกันนะฮะ บางคนถ้าเพิ่มเติมยังไงเนี่ยลองแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้นะ เรื่องของการปรับ skill นะ หัวเป็นหัวโจมนะครับ เดี๋ยวเราไปลอง test กันก่อนกับระดับง่ายเหมือนเดิมนะฮะ ระดับง่ายรอบนี้มี buff ลด skill 5 เป้านะครับ 30% นะครับ แล้วก็ลดปริมาณความเสียหายของผู้เล่น 20% ลดการฟื้นฟูหรือการ heal 20% นั่นเองนะครับ น่าจะรวมถึงการใส่อัญมณีดูดเลือดด้วยนะ น่าจะลดไปอีก 20% นะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ระดับง่ายฮะ เพิ่ม cooldown ก่อนนะฮะ cooldown 2 skill เลยฮะ skill ล่างใน 50 วินะ skill บนอีก 30 นะฮะ เป็น 80 นะฮะ แล้วก็ลดโจมลด def มันไปนะฮะ ค่อยๆเล่นแบบใจเย็นๆนะฮะ
Rise!
อันนี้มันจะมี2 choice เว้ยว่าเราจะใช้ทางด้านของเจ้าเอสเนี่ยเพิ่มความเสียหายก่อนหรือว่าจะใช้เดโลนสับไปเลยนะ ผมเลือกใช้เดโลนสับไปเลยนะฮะเพราะว่า cooldown เดโลนจะนานหน่อยนะฮะเราวนไปวนมาน่าจะกลับมาได้พอดี โอเคแล้วเดี๋ยวเราเพิ่ม cooldown ต่อนะฮะ ถ้าเพิ่ม cooldown ได้ตลอดจะไม่หลุดนะ ถ้าหลุดมาคือโดน skill ทีเป็นหินเป็นเหินนี่แย่ เพิ่มต่อครับถ้าราเชลล่างจะแรงนะน่าจะแรงกว่าเอสปาด้าท่าบนนะ เพราะท่าล่างของราเชลเนี่ยคีเสมอนะ ก็ต่อท่าบนไปครับ safe safe ไป10 นาทีมังกรขาวจะกลายร่างนะครับช่วงใกล้10 นาทีค่อยมาเร่ง damage นะ เพิ่มไปก่อนนะ ตอนนี้อยู่ที่600,000 กว่านะฮะตอนนี้
Cease to exist. Meet your end.
ลดไปก่อนครับ เพราะว่าเดินมา turn 2แล้วนะฮะสังเกต turn ให้ดีนะ turn 2ก็น่าจะกระพริบถ้าเราใส่ตั้งแต่ turn 1นะ skill ไหนดี skill ไหนดี สังเกตนะ skill ลาเชลล่างก็จะได้ damage พอสมควรนะฮะ
Cease to
เดี๋ยวเพิ่ม cooldown ต่อ
Meet your end.
อย่างนี้น่าจะได้เพิ่ม2 skill ติดเลยนะฮะ อย่าไปงก damage มาก เน้น cooldown อันนี้ซ้อมไว้ลงปกตินะ ปกติมันจะตีโหดกว่านี้อยู่แล้วนะ เอาขาถีบ turn 3แล้วฮะต้องใช้ท่าเอ็ดแล้วฮะ น่าจะได้ต่อด้วยท่าเดลโลหรือลาเชลนะ ดูตาม cooldown แล้วกันนะฮะ เอสปาร่าใส่มากันเวทอย่างเดียวนะฮะ
Cease to exist.
ยังไม่มีโอกาสออก skill เลย
Dance to this burning rhythm.
ตอนนี้ผมเลือกใช้ลาเชลลดทับไปครับ turn เดินที่นึงผมจะใช้เลยเพราะว่า buff มันอยู่2 turn นะฮะ การเวลาเราติดเพิ่ม cooldown อะไรแล้วไอ้ buff ตัวนี้มันหมดพอดีนะ จะใส่ turn ละอันตลอดอยู่แล้วนะ turn ละรอบ นั่นไงหลุดจริงว่ะ โอ้ยใบแดกครับหายแล้วครับ งานงอก ใบกินเฉย งี้เขาเรียกพลาดนะครับ ถ้ารุนแรง แล้วเดี๋ยวโลนใบฮะ damage หายเติมอย่างนี้ คือบางทีเวลามันพอดีเว้ยแต่ว่า ไอการตีไปตีกลับบางทีทั้งที่ skill มันเรามาแล้วอ่ะมันทำให้ไม่ทัน
Beneath the moonlight.
ในบางช็อตนะครับ
Farewell.
อันนี้รอดีกว่า เพราะว่าถ้าใช้ skill ไปมันจะเลยเวลา cooldown อีกนะ จะยิ่งนาน ใช้ตัวอื่นทำ damage ไปก่อนนะถ้างั้น
Summon Blood Zombie!
เจอพอแก้ขัดอยู่ แต่คะแนนจะหายไปเยอะเลยครับ เพราะว่าเดลโลนไม่ได้สับเลย2 turn เนี่ย ซึ่งถ้าปล่อย turn ไหลก็อันตรายครับ
Absorb.
เหลือ3ตัวครับวน skill ไปฮะเอา damage ไป
Beneath the moonlight. Farewell.
โอ้เหลือนาทีครึ่งฮะจะกลายร่างแล้ว
Summon Blood Zombie!
เดี๋ยวโลนมาแล้วฮะขอสับสักดอก
Cease to exist. Meet your end.
ถึง3ล้านไหม1นาที เพิ่มก่อน1ทีไปแล้ว ต้องใส่แล้วครับจะ10นาทีแล้ว
Beneath the moonlight.
10นาทีแล้ว เป็นมังกรดำแล้วออก skill ได้เลยฮะ งานงอกทันที โอ้โหแข็งเป๊ก แข็งเป๊กฮะ
Cease to exist. Meet your
เหมือนตีมันเข้าเบาลงด้วยนะฮะ น่าจะอัพพลังมา โอ้โหลาเชลก็ใบ2หิน3สบายแล้ว น่าจะจบฮะไม่ถึง3ล้านครับขาด 7,000 ถึงไหม ขาด 2,000 สวนไป โอเค3ล้านนะฮะตามเป้า เรียบร้อยเป่งเป่ง เฮ็ดได้ฟันอีกทีครับ
Beneath the moonlight.
ก็เอานะ
Farewell.
ก็ระดับง่ายได้ไป3ล้านฮะวอร์มเครื่องกันก่อน ต่อไปเลยเป็นระดับปกติฮะอันนี้ของจริง ของจริงของจริงหลักแสนก็หรูๆแล้วจริงๆระดับปกตินะ ก็ใช้เป็นทีมเดิมครับ step การเล่นเหมือนเดิม แต่ buff บอสจะไม่เหมือนกันนะครับรอบนี้บอส buff ตีแรงขึ้น 40% นะฮะแล้วก็ลดโจมเรา 40% ลดฮิวเรา 40% นะฮะ เล่น step เดิมครับ2 cooldown ไปก่อน สวนไปสวนกลับอยู่นั่นแหละ เนี่ยเข้าที่700น่ารักนะฮะ
Summon Blood Zombie.
มันตีแรงนะต้อง ลบไปก่อน
Rise! Phoenix of Fire! Ta!
สับหนึ่งทีแล้วเพิ่ม cooldown ครับ
Meet your end.
เพิ่งจะ20,000 กว่า ได้ไหมดอกนี้ อย่าเดินอย่าเดินอย่าโต้ ขอเพิ่ม cooldown ก่อน เฮียรีบเฮียรีบ นาทีครึ่งผ่านไปเพิ่งจะ30,000นะ เกรงน่าดู
Beneath the moonlight. Farewell.
ครึ่งแสนแรกยังไม่มาเลยนะตอนนี้ เพิ่มอีกทีดิอย่าเพิ่งยิง เพิ่มก่อน ยังอยู่ turn 1นะเดี๋ยวขึ้น turn 2เราค่อย buff ลาเชลซ้ำอีกรอบนะ ถ้ายังไม่ตาย
Dance to this burning rhythm!
แสนแรกหายากจริงๆ
Cease to
โอ้จริงๆควรจะรอ cooldown นะผมพลาดแล้ว
your
ทันไหมเนี่ยแบบนี้ทันไหมเนี่ย ควรจะรอ cooldown นะช็อตเมื่อกี้นะครับ ถ้าหลุดนี่คือความพลาดโอเครอด ถอนหายใจหนึ่งเฮือก ติดบล็อกรัวๆขนาดตั้งรถบล็อกเต็มที่แล้วนะ ยังบล็อกรัวๆนะ รอ skill cooldown ครับเพื่อความชัวร์ฮะ คือมันจะไม่เป๊ะมากก็ดีอีกประมาณ 2-3 วิอะแต่เรารอดีกว่า โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย เพิ่ม cooldown ก่อนนะอย่างงกเดลโลนนะฮะงกเดลโลนเดี๋ยวตาย แสนแรกฮะโอเคฮะ หน่อยๆต่อยต่อต่อไป
Cease to exist. Meet your end.
Dance to this burning rhythm!
บัฟยังไม่หมดนะ แต่ใส่ไปก่อนนะกลัวไม่มีจังหวะใส่ ต่อด้วย30กับ50วิเป็น80วินะ แสนที่2กำลังจะมาแต่เพิ่งจะผ่าน5นาทีแล้วครับตอนนี้ ได้เต็มที่น่าจะประมาณ300,000หรือเปล่า ถ้าไม่หลุดนะ 300,000ก็เท่าเดิม
Cease to exist. Meet your end.
เนี่ยระหว่างรอวน cooldown แล้วก็ใส่ damage ช่วงนี้เลยครับ
The moonlight. Farewell.
คะแนนจะขึ้นช่วงนี้แหละ เพราะเดี๋ยวเราต้องวน step cooldown เหมือนเดิม เสี่ยวจะตายแล้วว่ะ เสี่ยวตายงานงอกนะบอกเลย อย่าเพิ่งทำฉัน ขออีก1ชุดก่อนได้ไหม ถ้าเสี่ยวตายก็ยัด damage เต็มที่ครับโอ้นั่นไงฮะ ชิบหายแล้วครับ เสี่ยวตายไวครับ อย่างนี้งานงอกแน่นอน ยัด damage เลยอย่างนี้ โอ้เรียบร้อย หลุดนะ เรียบร้อยฮะหลุด step ก็เรียบร้อยเลย ต้องยัดเพชรให้เสี่ยวมันดีกว่านี้หน่อยหรือเปล่า เพราะว่าโดนตบธรรมดาเสี่ยวก็ตายแล้วนะที่ดูนะ นะฮะจังหวะนี้เดียวก็ไปได้เลยนะครับได้200,000กว่าๆนะ โอ้โหแย่แย่เลยแย่เลย เพื่อนยังไม่ตีกันนะโอ้โหเราตีคนแรกนะหน่วยกล้าตายครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการตีมังกรขาวนะครับ ไงถ้าชอบถูกใจกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากแฟนเพจนะฮะรวมถึงบริการเติมเงินทางหน้าแฟนเพจนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ